เนี่ย แต่มันจะทันปะวะ มาถึงที่นี่เพื่อนอน
อะไรนะ
ซื้อปูมาเผา
ฮะ
ทำอะไรวะ พี่ทำอะไรอ่ะ
ครึ่ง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 
เห็นเหรอ
เห็นแต่เบลอร์อยู่
อันนี้ชื่อเพลงอะไรอะ
โลกส่วนตัว
ของใครอ่ะ
ปลานิลเต็มบ้าน
ไม่อยากเจอ
เป็น นี่เป็นโรดมูวี่
Road trip road trip
วันนี้ฝน
อีห่าปวดหัวมาก
อุ้ย ฟันเหยิน
มันไม่โฟกัสอะถ่ายเบอร์
โฟกัสแฟนฉันอะโฟกัสที่ออกมาร้องไห้
คือแบบว่าเพิ่งคบกัน สองแต่เขาไม่เคยบอกเลยว่าเราเป็นแฟนกัน มันเรียกว่าอะไร
สโคน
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 อ่ะ
สโคนเหมือน เหมือนเหมือนเหมือนโคน
โคนตมมาละ
โคนตกอันนี้คือสตรอเบอรี่
แยมสตรอเบอรี่ค่ะ
แยมสตรอเบอรี่ถ้าเกิดว่าไม่มีแยมแบบนี้ก็ไปซื้อแยมเบสฟู้ดเอานะ อันนี้คือวิปครีม
ค่ะ ตักใส่ปาก หามากค่ะเป็นพิมพ์ตักใส่ปาก
แต่ถ้าสมมติว่ามันไม่ถนัดนะ ก็จิ้มเข้าไปอย่างเงี้ยต้องกิน
คนก็อย่างนี้ตั้งแต่แรก คนก็อย่างนี้ตั้งแต่แรก อธิบายรสชาติหน่อย
เดี๋ยวนะ ชิมสตรอเบอรี่ก่อน แยมเขาไม่เหมือนแยมเบสฟู้ดนะ แยม handmade อะ
ไม่ใช่ฟู้ด
เขาเรียก homemade
เขาเรียกอะไรนะ
Homemade
เอาใหม่
ห้าสี่สามสอง
เนี่ย
แล้วก็ต้องชิมก่อนรอบ
เนี่ย เขาเรียกว่าแยม homemade
คือทำที่บ้าน
ทำที่บ้านมาขายที่ร้าน
ไอศกรีมแคนเบอรี่
แคมเบอรี่นางเอกช่องสามอะ
แคนเบอรี่ที่คู่กับหมากอ่ะ อันนั้นคิมเบอรี่ค่ะ ไม่แก้ให้กูด้วย ไปแล้วนะ
ฉ่ำไหมฉ่ำปาก
อืมมันแบบว่า ต้องทำมืออย่างนี้นิดนึงด้วย แต่แต่คือปากคุณผู้ชมแป๊บนึงคุณผู้ชม รสชาติมันจะแบบ เปรี้ยวๆนิดๆแล้วมันจะฉ่ำปากฉ่ำ
ฉ่ำไหม
มันจะเนื้อไอศครีมมันจะหนึบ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 ยุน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  มันจะฉ่ำเปรี้ยวที่ปลายลิ้น
กาแฟจะออกเปรี้ยวๆนิดๆเปรี้ยวๆขม
จริงๆไม่ใช่เป็นเมล็ดกาแฟดีนะคือเขาใส่มะนาวเข้าไป
ๆจริงๆสั่งอเมริกาโน่แต่ได้ชามะนาว
อย่าพูดดัง กาแฟจากดอยหมื่นก็เลยจะเปรี้ยวนิดนึง
หมวยงงปะเนี่ย
ไม่ไม่เก็ตว่ะ
ดอยหมื่นอะไรดอยหมื่น
ดึงหน่อย
พอทีนี้แล้วเข้าใจใช่